อย่าลืมดับไฟอย่าลืมดับไฟ
เตรียมมุมซ้ายผมด้วย
ซ้ายเคลียร์
มีศพ
Patrol ตัวหนึ่งเลเซอร์ชี้อยู่
ระยะเท่าไหร่
อ่าไกลเหมือนกันนะ
โอเคงั้นไปก่อน
มายืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อย
หลีกเลี่ยงแสงไฟนะ
มันยิงแสงไฟทิ้งได้ใช่ไหม
ยิงได้อีกนะ
ใครขาดท่อ พบพบพบตำแหน่งซ้าย
พบศัตรูทางนอร์ทเวสต์ระยะ ประมาณ สองร้อย เมตร
visual แล้ว stand ก่อน เปิดแนว เตรียมปะทะ
ตรงที่ผมพิงไว้ก็มีนะ
ตรงกลาง ready
กำลังฉีกออกไปทางขวานะ
พร้อม ศัตรูซีไนน์กำลังเคลื่อนที่
พร้อมแล้ว
ยิงยิงยิง
ขอตำแหน่งด้วย
นอร์ทเวสต์
พบข้าศึกตำแหน่งอ่า north west ตรง
กลางเคลียร์
ชั้นสองหน้าต่าง
ล่าสุดเจอ patrol อยู่ทางนี้สองคน
ทาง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  ทาง north east มีข้าศึกอยู่ข้างในอยู่สี่ตัวอยู่ตรงหลังกำแพง
เราตี south west ก่อนเราต้องหาผู้รอดชีวิตนะ ผมจะเริ่ม ผมว่าผมจะเริ่มเคลียร์ตั้งแต่ compound ทาง south ขึ้นมา ไก่เป็นไร เอ้าทำไมไปอยู่นู่นน่ะ
ไม่ไม่มันยิงมาก็เลยยิงสวนกลับ
ใกล้ระวังนะ
Regroup regroup ไป south west
รับทราบ
โอเคเคลียร์แล้ว Friendly friendly
มาเลย มาเลย
Regroup แล้ว regroup แล้ว
มาโถข้างหน้าใกล้ north west go home stand
ข้าศึก เอาหลังสุดหลังสุด
ซัดซัด
ข้าศึกดาวข้าศึกดาว
Reload เอ่อดาวสาม
เราจะได้ไปต่อไปต่อ
ยิงไฟยิงไฟ
สวย
กำลังเคลื่อนที่เข้าไป
รับทราบ
เช็คหน้าต่างอยู่
cover ได้ cover ได้
โคไปอยู่
ถึงแล้ว
ที่เหลือกำลังไปเติม
ขวาเคลียร์
เดี๋ยว
ระวังนะเผื่อมีพลเรือน
สองคนเช็คข้างล่างไปเลย เดี๋ยวที่เหลือขึ้นชั้นสองไงครับทราบไปไม่ไอกิติไปเติมไปไปไปบัดดี้เขาหน่อย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
ออกมาข้างหลัง
มีใคร
พร้อมพร้อมไป
ก๊อต
หลังพร้อมหลังพร้อม
ซ้ายเคลียร์
วางนะ ศพศพแยกซ้ายขวา ขวาควันเยอะมองไม่เห็น
ซ้ายเคลียร์
ข้างหน้าเดี๋ยวฮุกซ้ายก่อน
ห้องนี้เคลียร์
ทำไมไฟ
ไป
พร้อม เอาเลย
ซ้ายเคลียร์เช็คประตูซ้ายนี่ก่อน
สับ
พร้อมไหม
เคลียร์
ตรงนี้ศพ
ขวาเคลียร์
ห้องนี้เคลียร์ คอมทำอะไรได้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึง
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
โอเคประตูนี้ประตูนี้
ประตูซ้ายยังไม่เคลียร์ครับ
เฮ้ยหลังควันของเพื่อนเหรอ
ห้องเคลียร์ห้องเคลียร์ห้องซ้ายเคลียร์
โอเคโอเคข้าศึกข้าศึกข้างหน้าเนี่ย ตายตาย ไปคุณก๊อต push
ซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์
หัวหน้าเซ็นสัญญาณเตือน
ไม่เป็นไรเช็คเช็คห้องไปก่อนทำภารกิจ
สองคน cover เช็คห้องไปเลยเดี๋ยว cover ข้างนอกให้
พร้อมพร้อม
โอเค
รับทราบ
ดูตัวไว้
พร้อม
ผมเช็ค
ซ้ายเคลียร์
โอเคสามห้องสุดท้าย
ก๊อต ก๊อตยังอยู่ปะเนี่ย
ขวาเคลียร์ขวาเคลียร์อยู่อยู่ผมเฝ้าตัวอยู่
โอเคโอเคไปไปเตรียมออก
เคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลยครับศึกกำลัง
ใจเย็น
เคลื่อนที่มาอยู่
ใจเย็นเย็นประตูขวา
พร้อมซ้าย ซ้ายเคลียร์
โอเคออกสองออกสองรอไป ประตูซ้ายประตูซ้าย
ซ้ายเคลียร์ ห้องสุดท้ายแล้ว
ขวาเคลียร์ขวาเคลียร์
โอเคโอเค
ออกสองออกสอง
ประตูนี้
พร้อมพร้อม
เคลียร์เคลียร์
ซ้ายเคลียร์
ชั้นหนึ่งเคลียร์
Shit
โอเค
fucking damn it
ไป กำลังเช็คชั้นสองอยู่
พร้อมพร้อม
ห้องนี้ขวาเคลียร์
ออกสองออกสองเตรียมออก
ไปออก
ขบวนกำลังเคลื่อนที่ลงไปข้างล่าง
มีขึ้นต่อไปเปล่าลองดูดี
ใครอ่ะ
ๆคานนี้เคลียร์คานนี้เคลียร์ อาคารนี้เราไม่เจอเป้าหมายเราเดี๋ยวเราต้องไปต่อทาง north east เตรียมออกเตรียมออก
ศพซิวนั่นใครเหรอ
ไม่รู้ไปก่อน ไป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  ระวังคาน้ำมันข้างหน้านะ
รับทราบครับ
แตกที่กำแพงเลย
อยู่สองอยู่สอง
หลังพร้อม
พร้อมไป ลุกขวาไปลุกขวาไป
กำลังเคลื่อนที่อยู่
ไม่มี โอเค
เจ๊มุมซ้ายผมด้วย
ดูให้อยู่ดูให้อยู่
เอ่อไม่มีใครดาวใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
มาครบมาครบ
โอเค เมื่อกี้นึกว่าศพคนใครสักศพอ่าใครอ่ะ
ไม่มีเป้าหมายอ๋อมันเป็นไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้อันนี้ แต่ภารกิจเราหาผู้ชีวิตรอดแล้วฆ่ามีแค่นี้อย่างอื่นไม่สน
หลังพร้อม
พร้อม
เกมมุมไม่มี
ไปทางซ้ายดีกว่าตะไก่ข้ามไปซ้ายข้ามซ้ายไปทางซ้ายคนซ้ายนำเลยซ้ายสุดนำเลย
มาเลย
ตามไปเดี๋ยวมุ่งตรงขึ้น compound อ่าทาง east เลยนะที่มีไฟส่อง
ครับแต่
อย่าลืมดับไฟอย่าลืมดับไฟ
ไฟหน้ารถ
ยิงทิ้งได้ไหม
ต้องดับบนเครื่องต้องดับบนรถ
ไม่เป็นไรรถมันไม่เป็นไรรถมันหันหลังไปฝั่งอยู่
ไป ไปทางซ้าย
ไปครับไปเลยไปเลย
ประตูทางเข้าน่าจะทางซ้ายเข้าทางซ้ายดีกว่า
เซฟ
ห้องสองหลังนี้เข้าไม่ได้พร้อมแล้ว
ข้างหน้าเป็นพื้นที่แสงไฟนะจะไปเหรอ
ถ้าจะไปก็ไปให้เร็วเลย
ไฟมันมาจากตึกพร้อมแล้ว
เอาเลยเอาเลยไป
ฝากขอโทษขอโทษไปต่อไปต่อไม่เป็นไรไปต่อไปต่อ
โล่งแล้วทางนี้
ตามมา
บ้าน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 
เข้าเคลียร์นี่เลยไอ้ compound เนี่ย
อ่ะ
สามเดี๋ยวผมเคลียร์ฝั่งนี้สองฝั่งนั้นสามฝั่งซ้ายพร้อม
ขวาพร้อม
go go go
ขวาเคลียร์โอ้โห
โอเคห้องทางซ้ายมีห้องซ้าย
ห้องนี้นะ
เอาคุณไม่ standby ก่อน standby ก่อน
ห้องซ้ายเคลียร์
สอง
ฝั่งซ้ายเคลียร์ friendly friendly สองนาย
ห้อง ห้องนอนเคลียร์
สอง
เซตแล้วชั้นสองเตรียมขึ้นชั้นสอง
หลังพร้อม
อย่าอยู่เซตข้างล่างให้อย่ากันข้างล่างให้ขึ้นไปเลย
เอาเอาติดติด
โอเค
พร้อมพร้อม
พร้อม
พร้อมแล้ว
ซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์
เคลียร์
โอเคอาคารนี้ไม่มี อาคารนี้เคลียร์ไม่มีเราต้องหาต่อไป regroup ข้างล่าง
โกดังมา
ตะไก่เดี๋ยวเราเช็คโกดังทาง north east นะไม่รู้เป็นตรงนั้นมีหรือเปล่า
รับทราบ
โอเคไป go
พื้นที่ซ้ายเคลียร์
โอเคประตูโกดังนะระวังประตูโกดังนะพร้อม
เอาเลย
เช็คสูงเช็คสูงโกดังเคลียร์โกดังเคลียร์แม่งอยู่ไหนวะแป๊บนึงผมขอดู map ก่อน
มีห้องอีกชั้นสอง
ลองขึ้นไปดูให้หน่อย
ทางขึ้นอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อเจอแล้ว
นี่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 ฝั่งแป๊บนึงนะเดี๋ยวหาเดี๋ยวดู map แป๊บนึง stand ไว้ก่อน
ไม่มีว่ะเคลียร์
บนเคลียร์บนเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยไม่ไม่พบข้าศึก
มันได้บอกรายละเอียดไหมว่าตัวประกันเป็นใคร
เอ่อมันบอกแค่ว่าชื่อเนี่ยออยฟิลิปเนี่ย
ชิบหายแล้วใช่หน่วยซิลคนนั้นหรือเปล่าที่ตายบนตึกชั้นสองอ่ะ
คนนั้นเขาตายแล้วครับเช็คแล้ว
อ๋อ
งั้นเราต้องไปหาต่อไปเดี๋ยวไปดู South East
หัวหน้าฝั่งฝั่งทางเซาท์ทางสุดฝั่งนั้นเราจะไม่ได้ไปดูเลยนะ
เดี๋ยวไปดูไอ้ตรงนั้นมันหลุดเกาะปะวะทางเนี่ย
หลุดหลุด
หลุดแล้วใช่ไหมเอองั้นก็ต้องไปดูเอ่อฝั่งทาง South แบ่งคู่ buddy แยกกันหาก็ได้ตอนนี้พื้นที่น่าจะค่อนข้างเคลียร์แล้วเดี๋ยวผมไปเช็ค South ใครก็ได้กับผมคนหนึ่งที่เหลือลองกระจายกันดูเผื่อเจอโอเคนะ
โอเค ครับ
เอาเลยชุดด้วยมามา ชิดกำแพงไว้ชิดกำแพงไว้
เดี๋ยวผมจะกลับไปดูไอ้โรงแรมตรงนั้นอีกรอบ
The shooter the shooter ชิดกำแพงไว้
ไฟหน้ารถดับแล้ว
สวย
โอเค
เฮ้ยเราจะไฟกันดับ
ทางนั้นน่าสงสัยนะ เหมือนเห็นเป็นโกดังกับตึก
มันเหลือที่เดียวที่เรายังไม่ได้ไปตรงนั้นแหละ
ใช่ตรงนั้นแหละ
แต่ข้างหน้ามีไฟรถนะ
ไปกันเลยสามนาย เดี๋ยวสองคน อ่าผิดจุดเดี๋ยวไปกันหมดนี้ก่อนได้ไปดูก่อนก็ได้
หยุดก่อนหยุดก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนหยุดก่อน
ถ้าไม่ได้ ไทย ไทยไทย
มันตายแล้วแต่ดูจากอาวุธและเกียร์ไม่ใช่เป็นแค่ทหารธรรมดา
ช้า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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ใช่มันใช้ เอ็ม สิบหก นะ เดี๋ยวไกลไป สองคนเช็คป้อมยามทางขวานะ
ไอเฟอร์แมนมา
ไฟหน้ารถยิง
ทราบ
ขวาขวา
ได้
เช็คขวา
ปั๊บ
ดาวสองทางนี้เอ้ยดาว
ศัตรูด้านหน้า
เราเราเข้าเคลียร์ขวาไว้ให้ซ้ายมือจัดการ
หนึ่งหรือเปล่า มีคนดาวหนึ่งนะ
ทางเสาดาวหนึ่ง พร้อม
ก็เนี่ย
ขวาเคลียร์
ซ้ายเคลียร์
นี่การดันป้อมยามเคลียร์
โอเคเช็คปีกขวาขึ้นมาเลย
ครับ
มันศพเพื่อนเรานี่หว่า
พวกนาวินี่ว่ะ นาวิกโยธินเนี่ย
เปิดเลยนะ
เสียงปืน
ซ้ายใกล้ซ้ายใกล้
ดาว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 
มันยิงทะลุกำแพง
คุณกันเช็ค
เคลียร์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 
เช็คอาคารเปิด
คุณไก่เป็นไรไหม
ไม่ได้เปิดได้เปิดไม่ได้
ไม่เป็นไรมันยิงไม่โดนติดเสาติดเหล็กไปเลย
โอเค
พร้อมพร้อม
ไปละ
บล็อกเตดนี่ไง
Hostage Rescue แสดงว่าเราต้องตามรอยต่อ ไม่เจอเป้าหมายที่เราต้องมาช่วย
อันนี้ที่อะไรที่สี่อะ
ใช่อันนี้อันที่สี่
อันที่ห้าพาหนีแน่เลย